มันก็จะมีบางช่วงเวลาที่พวกคุณจะรู้สึกถึงการเชื่อมต่อกับวิญญาณแบบใกล้ชิดและลึกซึ้งมากเป็นพิเศษ การเหวี่ยงแบบสุดขั้ว ในประสบการณ์ชีวิตของพวกคุณมันจะมีการเหวี่ยงแบบสุดขั้วเกิดขึ้น เพราะว่าพลังงานใหม่กำลังหลั่งไหลเข้ามาอยู่ ดังนั้นจึงทำให้เพนดูลัมของพลังงานเก่าเกิดการเหวี่ยงจากสุดปลายข้างหนึ่งไปสู่สุดปลายอีกข้างหนึ่งอยู่ และเมื่อใดที่พลังงานเก่ากับพลังงานใหม่มาผสานรวมกันแล้ว มันก็จะกลายเป็นส่วนสมบูรณ์ทั้งหมด ไม่ใช่เป็นแค่สุดปลายข้างใดข้างหนึ่งอีกต่อไป ณ จุดปลายข้างใดข้างหนึ่งนั้น พวกคุณอาจจะรู้สึกว่ามีพลังงานแห่งการสรรสร้างระเบิดออกมาอย่างเหลือเฟือเหลือเกิน จนพวกคุณรู้สึกถึงแรงกระตุ้นอย่างฉับพลัน เช่น ให้อยากแต่งเพลง หรือเขียนหนังสือ หรือวาดภาพ หรืออะไรก็ตามแต่ จนพวกคุณรู้สึกรับไม่ได้ และมิหนำซ้ำมันอาจจะเกิดขึ้นในขณะที่พวกคุณกำลังอยู่ในสถานที่แปลกๆอีกด้วย เช่นในขณะที่พวกคุณกำลังอยู่ในห้องประชุม หรืออยู่ในภัตตาคาร หรืออยู่ในงานศพเป็นต้น แต่ณสุดปลายอีกข้างหนึ่งนั้น มันอาจจะมีช่วงเวลาที่พวกคุณจะรู้สึกว่าไม่มีแรงบันดาลใจอะไรเลยอย่างสิ้นเชิง และพวกคุณก็อาจจะรู้สึกว่าสมองว่างเปล่าไม่มีอะไรเลย จนพวกคุณอยากจะพูดว่า ท่านอดามัน ทำไมมานาทีที่แล้วฉันถึงมีความคิดสร้างสรรค์อย่างเหลือเฟือเหลือเกิน แต่พอนาทีถัดมาทำไมฉันถึงไม่รู้สึกอะไรเลย แล้วฉันจะตอบว่า ถูกแล้ว มันต้องเป็นแบบนั้น แต่ถึงแม้ปลายสุดของทั้งสองขั้วนี้จะเป็นสิ่งที่เหมาะสมและมีความสำคัญมากก็ตาม แต่ในที่สุดแล้วพวกมันก็จะผสานรวมเข้าด้วยกัน แต่จะไม่ใช่การผสานรวมกันแบบหักล้างกัน จนมีสภาพเป็นกลาง เพราะว่าพวกมันจะกลับไปสู่สภาวะที่มีการขยายตัวอย่างเต็มที่ และกลับไปสู่สภาวะเต็มตัวของมันเหมือนเดิม แต่ในตอนนี้มันอาจจะฟังดูไม่ค่อยน่าเชื่อถือนัก ดังนั้นฉันจึงอยากจะขอเชิญชวนพวกคุณให้ใช้หัวใจมารับความรู้สึกกับมันแทน มันจะมีบางช่วงเวลาที่พวกคุณจะ active อย่างมาก ไม่ว่ามันจะเป็นการ active กับผู้คนหรือกับกิจกรรม หรือกับหมายกำหนดการต่างๆก็ตาม และมันก็จะมีบางคืนที่พวกคุณจะนอนคิดว่าทำไมพวกคุณถึงมีงานยุ่งเหยิงเหลือเกินจนไม่รู้จะทำอะไรก่อนดี ส่วนณปลายอีกข้างหนึ่งของการเหวี่ยงนี้นั้นมันก็จะมีบางช่วงเวลาที่พวกคุณอยากจะพักผ่อนหรือหยุดพักหรือไม่ทำอะไรเลย เพราะว่าพวกคุณจะรู้สึกขึ้นมาอย่างกระทันหันว่าอยากจะตัดทุกสิ่งทุกอย่างออกไปจากชีวิตของตัวเองซะให้หมดหมดไป เพื่อที่จะได้อยู่ตามลำพังคนเดียวบ้าง ซึ่งนี่ก็เป็นเรื่องที่ดี เพราะว่าพวกคุณจำเป็นจะต้องหยุดพักซะบ้าง เพื่อให้ทุกๆส่วนของความเป็นพวกคุณได้ตามทัน หลังจากที่วุ่นวายมามากพอแล้ว เมื่อพวกคุณก้าวเข้ามาสู่กระบวนการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วเหล่านี้แล้ว มันก็จะมีบ้างบางช่วงเวลาที่พวกคุณจะต้องหยุดพักบ้าง แม้ว่าลูกๆของพวกคุณและคู่สมรสของพวกคุณและครอบครัวทางโลกของพวกคุณและทุกๆคนในชีวิตของพวกคุณจะยังต้องการให้พวกคุณเข้าไปยุ่งเกี่ยวด้วยอยู่ก็ตาม ซึ่งพวกคุณก็จะต้องเข้มแข็งเอาไว้ เพราะว่าพวกคุณจะต้องฟังเสียงจากข้างในของตัวเองก่อน และจะต้องมอบของขวัญซึ่งก็คือการหยุดพักให้กับตัวเองบ้าง และต้องมอบเวลาอันมีค่าให้กับตัวเองบ้าง นี่คือสิ่งสำคัญอย่างมาก อย่าหลบเลี่ยงที่จะทำมัน เช่น ถ้ามันหมายถึงการโทรไปลาป่วยกับที่ทำงาน เพื่อจะได้อยู่กับตัวเองเพียงลำพังก็จงทำมันเสีย หรือหากมันหมายถึงการขับรถออกไปข้างนอกไกลๆคนเดียว ก็จงทำมันเสีย แต่ในทำนองเดียวกัน มันก็จะมีบางช่วงเวลาที่พวกคุณจะรู้สึกถึงการเชื่อมต่อกับวิญญาณมากเป็นพิเศษ เช่น รู้สึกถึงความรู้สึกของวิญญาณแบบใกล้ชิดและลึกซึ้งเป็นต้น ซึ่งมันจะเหมือนกับว่าพวกคุณกำลังตกหลุมรักตัวเองอยู่อย่างนั้น และในขณะเดียวกันมันก็จะรู้สึกด้วยว่าเจ้าตัวเองที่ว่านี้มันไม่น่าจะเป็นแค่ตัวเองเท่านั้นหรอก เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ใหญ่โตกว่านั้นมากๆ ซึ่งความรู้สึกของการเชื่อมต่ออย่างแรงกล้านี้เอง ที่จะทำให้พวกคุณปลื้มปิติจนน้ำตาร่วงเลยแหละ แล้วหลังจากนั้นมันก็จะมีบางช่วงเวลาที่พวกคุณจะไม่รู้สึกถึงการเชื่อมต่อใดๆกับวิญญาณของตัวเองเลย จนพวกคุณอยากจะถามว่าพระเจ้าหายไปไหนแล้ว เพราะว่าพวกคุณจะรู้สึกเหมือนกับว่าไม่มีอะไรอยู่ข้างนอกนั่นเลย และข้างในตัวของพวกคุณเองก็รู้สึกเหมือนกับว่าไม่มีอะไรอยู่เลยด้วย จนพวกคุณเริ่มสงสัยว่าตอนที่มีประสบการณ์อันแสนพิเศษกับวิญญาณนั้นมันเป็นความจริงหรือเปล่า พวกคุณจะมีช่วงเวลาที่รู้สึกถึงการเชื่อมต่อกับวิญญาณอย่างแรงกล้า สลับกับช่วงเวลาที่รู้สึกโดดเดี่ยวอย่างสิ้นเชิงแบบนี้ ซึ่งมันถูกต้องแล้ว และอย่าไปปฏิเสธความรู้สึกเหล่านี้ แค่ให้เข้าใจว่ามันเป็นสุดปลายข้างหนึ่งของประสบการณ์ในยุคพลังงานใหม่ก็พอแล้ว ชีวิตของพวกคุณกำลังจะเปลี่ยนไป และพลังงานก็กำลังจะเคลื่อนที่ไปด้วย แต่ไม่นานนักมันก็จะรู้สึกเหมือนกับว่ามันหยุดชะงักลง แล้วหลังจากนั้นมันก็จะเคลื่อนที่ไปข้างหน้าอีก แต่แล้วไม่นานมันก็จะรู้สึกเหมือนกับว่ามันหยุดชะงักลงอีกครั้งหนึ่ง มันจะเป็นแบบนี้ไปตลอด เพราะมันเป็นธรรมชาติของกระบวนการตื่นรู้ และการเข้าสู่ยุคพลังงานใหม่ของพวกคุณ ตอนการถือสันโดษ ถึงเวลาที่พวกคุณจะต้องหาเวลากับการอยู่ตามลำพังแล้ว ในกระบวนการตื่นรู้พวกคุณจะพบว่ามันมีความสำคัญอย่างยิ่งยวดที่พวกคุณจะต้องมีเวลาให้กับตัวเองบ้าง ซึ่งก่อนที่จะเข้าสู่กระบวนการตื่นรู้นั้น พวกคุณหลายคนจะชอบที่จะอยู่กับคนอื่นๆ เพื่อที่จะได้รู้สึกว่าปลอดภัยและรู้สึกสบายใจ จนหลายๆคนกลายเป็นคนที่ไม่สามารถอยู่คนเดียวได้เลย เพราะว่าพวกคุณจะสับสนระหว่างความเหงากับการอยู่คนเดียว แต่ว่าตอนนี้พวกคุณจำเป็นจะต้องใช้เวลาอยู่กับตัวเองบ้างแล้ว จงหาเวลาอยู่กับตัวเองบ้าง เพราะว่ามันมีความสำคัญมากๆ และเป็นช่วงเวลาที่พวกคุณจะได้นำพาเอาพลังงานอันศักดิ์สิทธิ์เข้ามาสู่ชีวิตของตัวเอง เพราะว่าถ้าพวกคุณมัวแต่คลุกอยู่ในความสับสนวุ่นวาย ไม่ว่าจะอยู่ในเสียงอึกทึกครึกโครม หรืออยู่กับผู้คน หรือการจราจร หรืออยู่ในออฟฟิศก็ตาม มันก็จะเป็นการยากที่พวกคุณจะสามารถนำพาเอาพลังงานอันศักดิ์สิทธิ์นี้เข้ามาสู่ชีวิตของตัวเองได้ เพราะฉะนั้นแล้วจงทำให้แน่ใจว่าพวกคุณได้หาช่วงเวลาแบบนี้ให้กับตัวเองบ้างแล้ว เพราะว่ามันเป็นของขวัญที่วิเศษมากๆสำหรับตัวพวกคุณเอง พวกคุณจะรู้สึกได้เองจากข้างใน เพราะว่ามันจะกระซิบบอกพวกคุณว่าถึงเวลาแล้วที่จะต้องอยู่ตามลำพัง ซึ่งถ้าถึงเวลานั้นจริงๆ ก็จงอย่ายอมให้อะไรมาขัดขวางช่วงเวลาแห่งการอยู่คนเดียวนี้ของพวกคุณได้ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัว การงาน หรือภาระหน้าที่อะไรก็ตามแต่ และจงอย่าหาข้ออ้าง หรือข้อแก้ตัวใดๆ มาบอกว่าไม่มีเวลาอยู่ตามลำพังคนเดียว ดังนั้นเมื่อใดก็ตาม ที่พวกคุณได้ยินเสียงร้องเรียกออกมาจากข้างในอย่างนี้แล้ว ก็จงรับฟังมันและทำตามมันบอกเสีย มันมีกฎทางฟิสิกส์ด้านจิตวิญญาณอยู่หลายกฎที่กำลังทำงานอยู่ในระดับลึกๆ และในระดับที่สวยสดงดงามมากๆของพวกคุณ ดังนั้นมันจึงเป็นสิ่งสำคัญมากที่พวกคุณจะต้องยอมรับฟังมัน และไม่เพิกเฉยต่อมันอีกต่อไป เพราะหากพวกคุณรับรู้ถึงความรู้สึกนี้แล้ว แต่จิตใจของพวกคุณกลับไปกดข่มมันเอาไว้ หรือพวกคุณไม่เชื่อในความรู้สึกของตัวเอง หรือผัดวันประกันพรุ่ง แล้วบอกว่าจะทำมันทีหลังแล้วก็ ก็จงอย่าให้ทำอย่างนั้นเลย ขอให้ทำมันซะเดี๋ยวนี้ และจงรับฟังมันด้วยหัวใจ เพราะว่ามันเป็นกระบวนการเปลี่ยนรูปแบบที่สวยสดงดงามและน่าทึ่งมากๆ ตอนการสื่อสารระหว่างกายและจิต พวกคุณอาจเริ่มสังเกตเห็นว่าร่างกายเนื้อของตัวเองเริ่มมีปฏิกิริยาแปลกๆที่ไม่เหมือนเดิม ในช่วงเวลานี้ร่างกายเนื้อของพวกคุณกำลังอยู่ในระหว่างกระบวนการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างมูลฐานของมันเองอยู่ มันเป็นการเปลี่ยนแปลงในระดับ ดี เอ็น เอ และรูปแบบของการเชื่อมต่อระหว่างร่างกายเนื้อของพวกคุณกับจิตใจของพวกคุณก็กำลังจะเปลี่ยนไป และรวมถึงระบบการติดต่อสื่อสารระหว่างกายกับจิตของพวกคุณ ก็กำลังจะเปลี่ยนไปด้วยเช่นเดียวกัน เพราะว่าระบบการติดต่อสื่อสารกันขององค์ประกอบทางชีวภาพในร่างกายเนื้อของพวกคุณนั้น มันเก่าแก่มากแล้ว เพราะมันมีมาตั้งแต่สมัยแอตแลนติสนู่นแล้ว ซึ่งวิถีการติดต่อสื่อสารกันของกายและจิตของพวกคุณนั้น มันก็จะมีรูปแบบเฉพาะของมันเองอยู่ แต่ว่าในตอนนี้จิตของพวกคุณจะไม่พยายามมาควบคุมกายเนื้อของพวกคุณอีกต่อไปแล้ว เพราะว่ากายและจิตของพวกคุณจะผสานรวมเข้าด้วยกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เพราะฉะนั้นแล้วกายและจิตและวิญญาณของพวกคุณก็จะไม่ใช่สิ่งที่แยกขาดจากกันแบบต่างคนต่างอยู่อีกต่อไปแล้ว เพราะว่าพวกมันทั้งหมดนี้จะเริ่มผสานรวมเข้าด้วยกันกลายเป็นกายแห่งจิตสำนึกแทน ซึ่งพวกคุณอาจจะเริ่มสังเกตเห็นว่า ร่างกายเนื้อของตัวเองเริ่มที่จะมีปฏิกิริยาแปลกๆที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป และมันก็อาจจะมีผลข้างเคียงตามมาด้วย เช่น มีปัญหาในกระเพาะอาหาร หรือมีอาการปวดตรงนู้นตรงนี้บ้าง หรือรู้สึกอ่อนเพลีย หรือรู้สึกเหนื่อยล้าตามร่างกาย หรือมีอาการอื่นๆที่แตกต่างออกไปจากนี้เป็นต้น ดังนั้นจงใช้เวลาเพื่อรู้สึกถึงร่างกายเนื้อของตัวเองสักครู่หนึ่ง แล้วลองถามตัวเองดูสิว่า พวกคุณรู้สึกอะไรบ้างเมื่อสักครู่นี้ คราวนี้ก็จะมาถึงปัญหาอีกอย่างหนึ่งที่กำลังส่งผลกระทบต่อพวกคุณหลายๆคนอยู่ในขณะนี้ นั่นก็คือปัญหาน้ำหนักเพิ่ม ซึ่งพวกคุณอาจจะพูดว่า ฉันกินน้อยลงกว่าเดิมตั้งเยอะ แล้วทำไมฉันถึงอ้วนขึ้นมาได้ แล้วจากนั้นพวกคุณก็จะพากันเข้าคอร์สลดน้ำหนักกันอย่างบ้าคลั่ง แต่แล้วก็กลับยิ่งอ้วนขึ้นไปอีก แล้วพวกคุณก็จะพูดว่าอะไรกันเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้น ฉันควรเป็นผู้ปฏิบัติธรรม และฉันก็ควรที่จะสามารถควบคุมร่างกายเนื้อของตัวเองได้สิ พวกคุณเข้าใจผิดแล้ว เข้าใจผิดทั้งหมดเลย เพราะว่าพวกคุณกำลังพยายามที่จะใช้ระบบของยุคพลังงานเก่าที่ใช้จิตใจควบคุมร่างกายเนื้อของตัวเองอยู่ เพราะว่าพวกคุณอาจจะไปเข้าใจผิดไปว่ามันคือระบบที่มาจากวิญญาณของพวกคุณเอง แต่ว่ามันไม่ใช่เลย เพราะว่ามันคือการที่พวกคุณพยายามที่จะใช้จิตใจของตัวเองไปควบคุมชีวิตของตัวเอง แทนที่จะปล่อยให้ตัวเองดำรงอยู่ในสภาวะแห่งความสอดประสานกลมกลืนกันแบบสบายๆ ซึ่งเป็นสภาวะที่ร่างกายเนื้อ จิตใจ และวิญญาณทำงานร่วมกันอย่างเป็นธรรมชาติ และอย่างไม่มีจุดสะดุดต่างหากเล่า ดังนั้นหากพวกคุณยอมที่จะรับฟังเสียงจากร่างกายเนื้อของตัวเอง แทนที่จะไปวิตกกังวลอยู่กับมัน พวกคุณก็จะรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น และพวกคุณก็จะเริ่มเข้าใจว่าการผสานรวมเป็นหนึ่งเดียวกันแบบใหม่นี้กำลังเกิดขึ้นอยู่แล้ว แล้วพวกคุณก็จะรู้ว่าจริงๆแล้วร่างกายเนื้อของตัวเองกำลังต้องการอะไรอยู่ แต่เพราะว่าจิตใจของพวกคุณ มันได้ทำงานของมันแบบนี้มานานนับร้อยนับพันปีแล้ว ดังนั้นในเวลาที่พวกคุณคิดมันจึงมีรูปแบบบางอย่าง และความสมดุลทางพลังงานบางระดับ และลำดับของการถ่ายทอดกระแสประสาท และสัญญาณไฟฟ้าบางรูปแบบเกิดขึ้น ดังนั้นพวกคุณก็เลยได้กระแสความคิดมา และก็เลยได้ความรู้สึกจากสมองมา ซึ่งคำว่าความรู้สึกจากสมองที่ว่านี้ก็คือสิ่งที่พวกคุณเรียกกันว่าอารมณ์นั่นเอง ซึ่งมันไม่เกี่ยวข้องอะไรกับความรู้สึกที่แท้จริงเลย เพราะว่าอารมณ์ทั้งหลายเหล่านั้นมันเกิดขึ้นมาจากความคิดของพวกคุณเองทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นแล้วอารมณ์ของพวกคุณจึงเป็นสิ่งที่มีข้อจำกัด และจริงๆแล้วมันก็คือของปลอมนั่นเอง เพราะว่าพวกมันไม่ใช่ความรู้สึกที่แท้จริงเลย และก็ไม่ใช่การตระหนักรู้ที่แท้จริงด้วย และนอกจากนี้พวกคุณยังจะเริ่มรู้สึกถึงการขาดสมดุลทางความคิดอีกด้วย จนพวกคุณบางคนหลงเข้าใจผิดไปว่า ตัวเองกำลังเริ่มที่จะสูญเสียความสามารถในการวิเคราะห์ และความสามารถในการจดจ่อ ความสามารถในการคิดโดยใช้เหตุใช้ผลไปเสียแล้ว ซึ่งเมื่อพวกคุณรู้สึกเป็นกังวลขึ้นมาแบบนี้แล้ว มันก็จะไปส่งผลกระทบต่อร่างกายเนื้อของพวกคุณในทันที ดังนั้นพวกคุณจึงจะเริ่มรู้สึกราวกับว่าระบบต่างๆของตัวเองได้พังพินาศไปหมดแล้ว และพวกคุณก็จะมีคำถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอกนะ เพียงแต่ว่าพวกคุณกำลังอยู่ในระหว่างกระบวนการตามธรรมชาติของการเริ่มผสานรวมเป็นหนึ่งเดียวกันของกายและจิตของตัวเองอยู่ และตัวตนอันศักดิ์สิทธิ์ของพวกคุณเองก็กำลังจะเข้ามาผสานรวมเป็นหนึ่งเดียวกันด้วยเท่านั้นเอง ซึ่งมันก็จะเป็นอะไรที่สวยสดงดงามอย่างมากด้วย เรื่องเข้าสู่การตื่นรู้เสียงเรียกร้องจากภายใน มันเป็นเสียงที่ร้องเรียกให้พวกคุณกลับบ้าน กลับไปหาตัวเอง และเพื่อให้พวกคุณได้กลับไปรวมเป็นหนึ่งเดียวกันใหม่อีกครั้ง เมื่อเร็วๆนี้พวกคุณได้ยินเสียงร้องเรียกบ้างไหม ซึ่งบางทีมันอาจจะมาในรูปแบบของความรู้สึกว่าเหมือนมีใครมาเคาะประตูห้องอยู่ตลอดเวลา แต่มันก็ไม่ใช่เสียงร้องเรียกที่มาจากภายนอก หรือมาจากสวงสวรรค์ที่ไหนหรอกนะ แล้วมันก็ไม่ได้มาจากเสียงเป่าแตรของมหาเทพกาบรีเอลด้วย เพราะแท้ที่จริงมันเป็นเสียงเรียกร้องมาจากภายในของพวกคุณเอง เสียงเรียกร้องที่ว่านี้มันมาจากกายแห่งความตระหนักรู้ของพวกคุณเอง ซึ่งก็คือกายที่เกิดจากการผสานรวมกันเป็นหนึ่งเดียวกันแล้วของร่างกายเนื้อ จิตใจ และวิญญาณของพวกคุณเอง และกายแห่งความตระหนักรู้ของพวกคุณนี้ มันมีความตระหนักรู้แบบเต็มพิกัดของพวกคุณบรรจุอยู่ ไม่ใช่มีแต่ความตระหนักรู้แบบคับแคบ และมีข้อจำกัดของมนุษย์ของพวกคุณเท่านั้น และเสียงเรียกร้องนี้มันพยายามที่จะทำให้พวกคุณหันมาสนใจมันมานานแล้ว แต่พวกคุณก็ได้พยายามที่จะปิดมันลงมาโดยตลอด ก็เหมือนกับการที่พวกคุณมักจะปิดหน้าต่างเสีย ถ้ามีสุนัขมาเห่าอยู่ข้างนอก แล้วพวกคุณก็จะถามตัวเองว่า นั่นมันเสียงอะไรนะ ช่างน่ารำคาญซะจริงๆ แต่เสียงเรียกอันนั้นมันก็คือเสียงจากข้างในของพวกคุณเอง ที่กำลังร้องเรียกพวกคุณอยู่ มันเป็นเสียงที่กำลังร้องเรียกให้พวกคุณกลับบ้าน เพื่อไปหาตัวเองอยู่ ณ ที่นี่ และเดี๋ยวนี้ มันเป็นเสียงเรียกให้กลับไปรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน ใหม่อีกครั้งหนึ่ง โดยไม่มีวาระอื่นใด นอกเหนือจากการกลับไปรวมกับตัวเองใหม่ ดังว่านี้เลย เพราะว่ามันไม่ต้องการอะไรนอกจากที่จะได้อยู่กับพวกคุณ และได้แบ่งปันประสบการณ์ชีวิตกับพวกคุณ และได้นำพาเอาความหลงไหล หรือแพชชั่นระดับหนึ่ง ที่ได้ถูกปิดกั้นเอาไว้นานแล้ว กลับคืนมาใหม่อีกครั้งหนึ่งเท่านั้นเอง เพราะว่ากายแห่งความตระหนักรู้ของพวกคุณที่ได้ถูกแบ่งออกเป็นส่วนๆนั้น บัดนี้มีความปรารถนาที่จะได้กลับมาอยู่ร่วมกันใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้ว ซึ่งการกลับมาผสานรวมกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนี้ ก็จะต้องอาศัยพวกคุณที่กำลังอยู่ในปัจจุบันขณะนี้ เป็นผู้กระทำ ซึ่งก็คือในสภาวะที่ไม่มีการเกิดที่พวกคุณกำลังดำรงอยู่ในขณะนี้ หรือก็คือในตัวตนที่ไม่ใช่ตัวตนจากเมื่อวานนี้ แต่คือตัวตนที่แท้จริงของวันนี้ เพราะว่ามันต้องการที่จะกลับมารวมกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง ตรงท่อนนี้ผมไม่ค่อยเข้าใจนะครับ แต่คำว่าพวกคุณในท่อนนี้อาจจะหมายถึงตัวตนของพวกเราที่อยู่ในมิติที่ไร้กาลเวลาที่เรียกว่า I am present ก็ได้จากผู้แปลนะคะ ด้วยความตระหนักรู้ของพวกคุณ พวกคุณกำลังจะสามารถเข้าใจและรับรู้ถึงเสียงเรียกอันนั้นได้ เพราะว่ามันได้พยายามที่จะร้องเรียกพวกคุณมานานแล้ว ในฝันของพวกคุณ มันได้พยายามที่จะร้องเรียกพวกคุณมานานแล้ว ผ่านทางเสียงกระซิบเบาๆของมัน หรือผ่านทางอาการเจ็บปวดของร่างกายของพวกคุณ หรือผ่านทางปัญหาทางอารมณ์ต่างๆ เพราะฉะนั้นขอจงรับฟังมัน เพราะว่ามันออกมาจากข้างในของพวกคุณเอง แต่มันก็ไม่จำเป็นว่าเสียงร้องเรียกนี้จะต้องออกมาในรูปแบบของคำพูดเสมอไปนะ และมันก็จะไม่บอกพวกคุณด้วยว่าจะต้องทำอะไรบ้าง เพราะว่าความเป็นพวกคุณอันนี้ มันไม่ต้องการที่จะบอกพวกคุณว่าพวกคุณจะต้องทำอะไรบ้าง เพราะว่ามันแค่อยากจะอยู่กับพวกคุณเท่านั้นเอง มันไม่ได้มาบอกว่าคุณจะต้องทำสิ่งนี้สิ่งนั้น หรือทำกับคนนั้นนั้น หรือกับคนนี้คนนี้ เพราะว่านั่นจะไปขัดแย้งกับธรรมชาติของจิตสำนึกและความตระหนักรู้ และก็ขัดแย้งกับสิ่งที่พวกคุณเป็นอย่างสิ้นเชิงอีกด้วย เพื่อนๆที่รักทั้งหลาย จงตระหนักรู้ไว้ด้วยว่าโลกใบนี้ช่างเป็นสถานที่ที่ยอดเยี่ยมยิ่งนัก แม้ว่าพวกคุณจะพากันผ่านพ้นช่วงเวลาแห่งความทุกข์ยากลำบากมามากมายแล้ว แค่ไหนก็ตาม แต่ว่าโลกใบนี้ก็ยังคงเป็นสถานที่ที่ยอดเยี่ยมอยู่ดี และในวันนี้หากพวกคุณจ้องมองเข้าไปในดวงตาของมนุษย์โลกคนอื่น โดยที่ไม่เอาแต่ไปต่อสู้กับศัตรูที่ไม่ใช่ศัตรูของตัวเองอยู่ และไม่มัวแต่คิดว่าตัวเองจะต้องไปปกป้องตัวเองจากอะไรอยู่ แต่พวกคุณสามารถที่จะกลับไปจ้องดวงตากันแบบตรงๆ และอย่างจริงใจได้ใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วแล้วก็ พวกคุณก็จะพบว่าสิ่งที่ดูเหมือนว่ามันคือความวุ่นวายนั้น แท้ที่จริงแล้วมันไม่ใช่เลย เพราะว่าพวกคุณจะได้พบว่าทุกสิ่งทุกอย่าง ทั่วทั้งสรรพสิ่งทั้งปวงนี้ มันกำลังเป็นไปด้วยดีอยู่แล้ว ข้อความจากท่านเซนต์เจอร์เมน พี่ฝนขอขอบคุณท่านคุรุทุกท่านที่เข้ามาฟังและเข้ามาติดตามนะคะ ขอให้ได้ประโยชน์สูงสุดจากการฟังนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ